ร้อยเอ็ดโซไซตี้สวัสดีเจ้าค่ะ Long time no see คิดถึงคิดถึงจนแน่นอกกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าวันนี้เดนขอจัดเต็มให้สมกับความแน่นของข่าวสังคมบันเทิงแบบร้อยเอ็ดโซไซตี้บ้านเรากันเลยดีกว่าเจ้าค่ะ มาเริ่มที่ข่าวอภิมหาความสนุกความบันเทิง ที่ทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับบริษัทโตโยต้าร้อยเอ็ดซึ่งนำทัพโดยคุณมังกรยนตระกูล กรรมการและผู้บริหารบริษัทโตโยต้าร้อยเอ็ดจำกัด ที่มาพร้อมกับภริยาคนสวย คุณรัชรินทร์ไวยนิยมพงศ์หรือเจ๊อนิตาพี่สาวคนเก่งและสวยของดิฉันค่ะ งานนี้นะคะได้จัดกิจกรรมตอบแทนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทั้งชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและประชาชนทั่วไปกับงาน Vigo Champ หนึบเหนือชั้นหนึบ Special Show เมื่อวันที่ 13-14 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่บริเวณบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดของเรา โดยการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อตอกย้ำความเป็นแชมป์รถกระบะตัวจริง และฉลองยอดขายอันดับหนึ่งมาถึง 7 ปีซ้อนงานนี้คุณจักริดรัตนกำเนิด ผู้จัดการฝ่ายการตลาดรถเพื่อการผลิต แห่งบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด มาดูแลงานด้วยตัวเองอีกต่างหากเจ้าค่ะ
โตโยต้านะครับ Hilux Vigo แชมป์หนึบเหนือชั้นนะครับ โดยเราใช้ซีรีส์ของงานนี้ว่า หนึบ Special Show ครับ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อพบกับ พี่น้องในเขตพื้นที่ต่างจังหวัด เรามีกิจกรรมการตลาดแบบนี้จัดขึ้น 10 ครั้งครับตระเวนไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างมากนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อท่านนึกถึงผลิตภัณฑ์ของเรานะครับโตโยต้าเชิญทุกท่านใช้บริการได้ที่โตโยต้าร้อยเอ็ดนะครับพบกับคุณมังกรได้ที่โชว์รูมทุกวันนะครับ ขอบพระคุณครับ
ภายในงานนะคะ กิจกรรมที่พลาดไม่ได้ นั่นก็คือการจับแจกสร้อยคอทองคำและเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับลูกค้าที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันขับรถประหยัดน้ำมัน โปรโมชั่นต่างๆ ส่งเสริมการขายอีกมากมาย การแข่งขันประกวดร้องเพลง Vigo Champ Kids Singing Contest กิจกรรมตะกร้อลอดห่วงลีลา และอีกทั้งยังมีไฮไลท์ค่ะ มินิคอนเสิร์ตจากเหล่าศิลปินดารานักร้องจากค่ายดังๆ ก็ตบเท้าเข้ามาร่วมงานตลอด 2 วันค่ะ เอาเป็นว่าจัดเต็มสุดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องฝาแฝดค่ะ เนโกะจัม นุชอาสยาม และก็ดารานักแสดงจากช่อง 3 น้องอเล็กซ์เลนโดนะคะ ส่วนวันที่ 14 นะคะ ถัดมาก็จะเป็นคิวของน้องหวาย น้องขนมจีน น้องยิ้มอาสยาม โอ้ย เยอะสิ่งจริงๆค่ะ
เยอะจริงๆจริงๆค่ะ
โอ้โห งานนี้นะคะ นอกจากจะแจกจริงไรจริงแล้ว ยังครบรสความบันเทิงจริงขอบอก
สวัสดีค่ะ ยิ้มอาสยามค่ะ เจ้าของเพลงจีบได้แฟนตายแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ยิ้มก็ได้มาร่วมงานกับโตโยต้า101นะคะ แล้วก็เป็นการเดินทางมา เล่นคอนเสิร์ตหรือว่ามาร้องเพลงครั้งแรกของยิ้มวันนี้ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากกะว่าถ้าสมมติว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยไม่รีบกลับไปไหนกะว่าจะเที่ยวที่101สักหน่อยแต่ว่าบังเอิญว่าต้องรีบไปคอนเสิร์ตต่อนะคะแต่ว่ารับรองว่าคราวหน้าเนี่ยจะมาให้แฟนๆเนี่ยแนะนำพาเที่ยวกันเลยนะคะ วันนี้ยิ้มก็มีไม่ได้มีแค่ซิงเกิลเดียวจีบได้แฟนตายแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังมีซิงเกิลที่ 2 ชื่อเพลงว่าเลือกคนไหนใจก็เจ็บนะคะ เป็นเพลงช้าๆของยิ้มนะคะ เป็นซิงเกิลที่ 2 ตอนนี้ถ่าย MV เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมติดตามรับชมแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไวๆนี้ได้ดูกันอย่างแน่นอน ฝากศิลปินน้องใหม่จากค่ายอาสยามคนนี้ไว้ด้วยนะคะ ยิ้มอาสยามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนมจีนกุลมานะคะ จากคามิกาเซ่ค่ะ ก็สวัสดีชาวร้อยเอ็ดทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยังไงหนมจีนขอฝากผลงานนะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ร้องคู่กับวายนะคะ ก็คือเพลงพรุ่งนี้ยังมีเหมือนเดิม Tomorrow นะคะกับทุกๆคนด้วยละกันสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน339017นะคะ แล้วก็ ใครอยากจะติดตามผลงานขนมจีนนะคะ หรือว่าความเคลื่อนไหวทุกอย่างก็แอดขนมจีนกุลมานะคะทั้ง Instagram แล้วก็ Twitter เลยค่ะ รวมถึง Socialcam นะคะก็มีนะคะลองไปหาดูได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะนุชวิลาวันอาสยามนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าดีใจหลายๆค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมของโตโยต้านะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆค่ะที่ให้ พี่น้องนะคะได้รู้จักประสิทธิภาพของ สินค้าโตโยต้าเรานะคะว่า มีประสิทธิภาพดีจังไหนประหยัดน้ำมันยังไงมีความแข็งแรงทนทานยังไงนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆที่ให้โอกาสน้องนุชได้มาร่วมงานวันนี้นะคะจังใดก็ อยากฝากไว้พี่น้องนะคะว่าซอยเป็นกำลังใจให้น้องนุชนำนะคะสำหรับน้องนุชวิลาวันอาสยามในซิงเกิลฮักเจ้าของแนเดอร์ไอโหลดมาได้ค่ะที่ดอกจัน 223155 และติดตามชมมิวสิกวิดีโอได้ทางสบายดีทีวีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยังค่ะ ยังไม่พอ ขึ้นชื่อว่าบริษัทโตโยต้า101แล้ว ธรรมดาซะที่ไหนล่ะคะ ตอกย้ำกันอีกครั้งค่ะกับพี่น้องชาวจตุรพักษ์พิมาน เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาอีกเช่นกันค่ะ ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอจตุรพักษ์พิมาน สนุกกันต่อค่ะ กับงานหนึบเหนือชั้นหนึบถึงถิ่น ที่ได้พระเอก <laughs> ในฝันของดิฉัน
ในฝันของดิฉัน
น้องซีซีวัตมาเปิดมินิคอนเสิร์ตย่อยๆ และร่วมสนุกเล่นเกมกับผู้ร่วมงานอย่างเป็นกันเองกันเองเจ้าค่ะ อุ๊ยตายคุณน้องขาจะฟินไปไหนคะ เกรงใจพี่บ้างสิคะ และอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้กับการประกวดทำอาหารพื้นบ้านตอนหนึบกระทะเหล็กค่ะนำเอาสารพัดสารพันเห็ดมาเป็นโจทย์ให้ผู้เข้าแข่งขันนำไปประกอบอาหารกันสดๆเนรมิตเมนูสุขภาพแบบพื้นบ้านมาให้คณะกรรมการชิมกันแบบว่าไม่ยั้งเพราะยังไม่อยู่แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บ อีหลีเด้อ
และแน่นอนค่ะการเล่นเกมบิงโกแจกสร้อยคอทองคำทุกชั่วโมงเป็นสิ่งที่พวกเรารอคอยและคอยรอในที่สุดแต่ละท่านก็ได้รับของพรีเมียมเครื่องใช้ไฟฟ้าติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขกันทั่วหน้าเชียวค่ะงานดีงานหนึบอย่างนี้สมกับสโลแกนที่ว่าโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์หนึบเหนือชั้นจริงๆค่ะ confirm หลังจากที่เราไปงานกันมาแล้วท้องดิฉันก็เริ่มร้องซะแล้วค่ะขออนุญาตแวะหาอะไรอร่อยๆที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานทานกันดีกว่านะเจ้าค่ะวันนี้แวะมาที่ร้านนี้เลยเจ้าค่ะร้านอาหารชานไม้ ที่นี่เขาเปิดบริการมาได้ประมาณ3 ปีแล้วค่ะมีบริการอาหารไทยอีสานโดยจะเน้นอาหารประเภทปลาและอาหารพื้นบ้านรสชาติขอบอกว่าจัดจ้านเผ็ดแซ่บตามแบบฉบับพื้นบ้านไทยเฮานะเจ้าค่ะหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นจานโปรดของเดือนตำแตงกับไข่ต้มยางมะตูม
รสมากเจ้าค่ะ
น่าทานละสิคะยังไม่พอค่ะยังมีเมนูปลาบึกผัดฉ่าปลานิลยำตะไคร้ยำปลาดุกฟูที่ฟูฟูน่ากินและเสริมทับด้วยต้มยำปลาขาวเจ้าค่ะขอบอกนะคะว่า
แซ่บคักๆเด้อ
และตอนค่ำทุกวันจันทร์พุธศุกร์ที่นี่มีบริการวงดนตรีโฟล์กซองเพราะๆให้ฟังกันตั้งแต่ 19 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกากันด้วยนะเจ้าค่ะอิ่มหนำสำราญกันแล้วยังค่ะยังกลับไม่ได้หากใครจะเดินย่อยที่บริเวณร้านอาหารชานไม้ที่นี่เขาก็มีวิวน้ำตกร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ยิ่งกว่าอลิส
ในเนเธอร์แลนด์อีกค่ะ
ต้องขอบอกว่าไฮไลท์ที่นี่นะคะคือบ้านไม้เรือนไทยที่อลังการงานสร้างสวยงามจนอดที่จะถ่ายภาพสวยๆมาอวดเพื่อนๆไม่ได้เจ้าค่ะ เดินเข้าไปอีกหน่อยก็จะพบว่าที่นี่เขามีบริการห้องพักสำหรับนักท่องเที่ยวถึง4หลังด้วยกันค่ะนอกจากนี้บริเวณด้านหน้ายังมีร้านขายพันไม้และขายของที่ระลึกสินค้าโอท็อปฝีมือชาวบ้านมาจำหน่ายนะคะเพื่อช่วยเหลือและเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวบ้านละแวกนั้นด้วยเจ้าค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาว ร้อยเอ็ดและก็พี่น้องจังหวัดใกล้เคียง นะครับ ผมดร.พงศิลป์สิมวิเศษนะครับ ก็ที่นี่ชานไม้เราก็จะเป็นอาหารเน้นไปที่อาหารพวกประเภทปลานะครับอาหารประเภทปลาแล้วก็อาหารพื้นเมืองอีสานเรานะครับก็รสชาติจัดจ้านนะครับก็เป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวมากับครอบครัวมากับเพื่อนฝูงญาติมิตรงานโรงงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆก็ยินดีนะครับที่ชานไม้เรานะครับก็วัน จันทร์วันพุธวันศุกร์เราก็จะมีดนตรีมีโฟกซองให้ท่านได้ผ่อนคลายด้วย ที่พักเรามีนะครับด้านหลังเราจะมีที่พักเป็นรีสอร์ทเป็นหลังเป็นหลังเป็นบ้านไม้ทั้งหมดอยู่4หลังนะครับก็เปิดบริการให้ท่านได้มาพักผ่อนมาเปลี่ยนบรรยากาศกับครอบครัวเปลี่ยนบรรยากาศกับคนที่ท่านรักนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเราก็ยังมีร้านเป็นร้านเล็กๆด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะทำความคึกคักให้กับบริเวณร้านตรงนี้ด้วยก็คือจะมีพันไม้ต่างๆรวมทั้ง gift shop เล็กๆก็มีนะครับของฝากเป็นกระติบข้าวพี่น้องชาวบ้านอ้น ซึ่งจักสานขึ้นมาด้วย handmade นะครับ มีของใช้จากฝั่งลาวนู่นก็มีมานะครับก็มาแล้วกันแล้วก็จะมีกาแฟ ให้บริการท่านด้วยนะครับกาแฟส่วนอาหารชานไม้ของเรานะครับก็ตั้งอยู่ที่ถนนสายปัทมานนท์ช่วงร้อยเอ็ดมาที่จตุรพิมานก่อนถึงจตุ4กิโลระยะทางจากร้อยเอ็ดมาถึงที่นี่22กิโลเมตรนะครับก็มาแวะกันได้สะดวกสบายนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ089 573 9941นะครับ089 573 9941นะฮะรวมทั้งเบอร์อีกเบอร์หนึ่งก็คือ081 320 7723ซึ่งเป็นเบอร์ของผมเองยินดีต้อนรับตลอด24ชั่วโมงขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวชาวร้อยเอ็ดได้ฟังและชมแล้วหากใครมีโอกาสผ่านไปก็แวะชมแวะชิมและแวะใช้บริการได้นะเจ้าค่ะทั้งแซ่บทั้งอิ่มทั้งเพลินจุงเบยอย่างนี้สิคะถึงจะฟิน แหมแหมแหม เมาไปเมามา
เวลาหมดอดคุยต่อแล้วเจ้าค่ะ
กลับมาพบกับเดนและรายการ101 Society ได้ใหม่ในครั้งหน้ามาดูกันซิว่าจะพาไปงานไหน
งานใครทำอะไรที่ไหน
ห้ามพลาดนะคะบ๊ายบายแล้วเจ้าค่ะ